ของใน TikTok ก็ไม่ใช่มันจะถูกนะกางเกงตัวสามร้อย
อืม
ยิ่งกางเกงนิยมนะไปซื้อที่ห้างนะตัวละพันห้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะเขาซื้อใช้แต่กางเกงนิยมเนาะ
ใช่ อ่า อ่า
พอซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้ก็มาเป็นของแม่โอ้โหเป็นสิบสิบตัวแล้วนะ
อ่า
<laughs> กางเกงนิยมบอกแม่แม่อย่าไปให้ใครนิยมแพงนะบอกเออแพงอะวันนั้นไปเมกะผมแม่เอานิยมคนละตัวหนึ่งแถมหนึ่งก็ตกคนละแปดร้อยแม่ก็ว่า
นี่นี่นิยมเหรอนิยมไทยใช่ไหม
เออ นิยมนี่แหละเขียนภาษาไทยว่านิยมที่เอวน่ะเออตัวละพันห้านะ
เออนิยมไทย ตัวละพันห้า
เออซื้อหนึ่งแถมหนึ่งช่วงโปรแล้วแต่ไงบางทีลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่บางทีเราไปจังหวะไง
อืม น้องหนูซื้อไปเมืองนอกตอนแรกบอกว่ามันมันเขียนเป็นภาษาไทยไม่อยากเอาไปใส่
เออมันเขียนเป็นนิยมนั่นแหละลูกสาวนะใส่มีแต่เกงนิ
<chuckles>